มีรถกระบะแคปเปิดได้เกียร์ออโต้เข้าใหม่มาแนะนำ Toyota Hilux Vigo 2.7G Smart Cab เครื่องเบนซินติดแก๊ส LPG รถปี 2009 เกียร์ออโต้ รถบ้านลำดับที่ 2 เลขไมล์วิ่ง 210,000 กิโลเมตร เครื่องยนต์เบนซิน 2,700 cc อัตราเร่งดี เครื่องยนต์สมบูรณ์ ใช้งานได้ทั้ง 2 ระบบนุ่มนวล ภายในเบาะสีเบจเดิมโรงงาน ภายในกว้างขวางสวยสะอาดมาก แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ครบ ช่วงล่างไม่มีสนิม เจ้าของใช้รักษามาก สภาพรถพร้อมใช้งาน หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอน ขอขายที่ราคา 169,000 บาท เล่มเอกสารพร้อมโอน สนใจทักสอบถามกดที่โปรไฟล์ TikTok ได้เลยค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่องรถสวยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ